ถ้าเกิดว่าคุณมีพร3ข้อที่คุณไปเจอมาจากจีนี่เนี่ย คุณจะขออะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะขอให้คุณเนี่ยร่ำรวยมีชีวิตที่ดีหรือสุขภาพแข็งแรงมันอาจจะเลือกยากเพราะคุณมีพรแค่3ข้อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพร101ข้อล่ะ <laughs> โอเคผมจะสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมาอีกแล้วเป็นเกมที่มีชื่อว่า Wish for Anything เราไม่ได้มีพรแค่3ข้อแต่เรามีถึง100ข้อและเราสามารถที่จะขออะไรก็ได้เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเรามี100ข้อเนี่ยเราจะขออะไรที่เป็นปัญญาอ่อนมันก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะฮะเพราะว่าเรามีตั้ง100ข้อเนี่ยแต่ว่า3ข้อหลักที่เราอยากจะได้เนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว มันนี่ อู้
Here is your money.
โอ้ โอ้ โอ้อ้าว เฮ้ยมึงให้เงินปลอมกูมาหรือเปล่าวะเนี่ย ฮัลโหล กูเก็บไม่ได้มันใช้ไม่ได้ โอ้นี่มันแบงค์100 ดอลลาร์เลยดิว่ามีกี่ปึกวะเนี่ยเชี่ยน่าจะหลาย
Here is your gun.
<laughs> ไหนใครมันยิงกู ไอเวนนั่นเหรอ <laughs> เฮ้ยกูว่ายน้ำกูว่ายน้ำได้ไงอะ เชี่ยปืนมันโคตรกากเลยอะ เมื่อกี้นี่ผมขอปืนไปฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมี โอเค อย่างหนึ่งเราคือเราได้เงินและปืนเมื่อกี้เนี่ยตัดออกไปฮะคิดซะว่าไม่เคยเกิดขึ้น ถ้าเรามีพอ3ข้อเนี่ยเราก็อยากจะได้แบบว่า happy อยากจะมีความสุข
Here is your smiley face.
ฮะ นี่คือความสุขของกูเหรอไม่ กูอยากจะมีครอบครัวแล้วกันนะจะมี family ฮะ อ้าว family ไม่ได้เหรอลูกใจผิดวะเนี่ยผมอยากจะได้ฟาร์มอะผมเป็นชาวนาเขาอยากจะมีฟาร์ม
Here is your barn.
เย้เก้ โอ้มีฟาร์มแล้วเย้เก้นี่แหละครับผมนี่คือฟาร์มของผมอีนี่โอ้โห โอเคคราวนี้เราได้บานมาแล้วเราก็อยากจะได้สัตว์ฮะอยากจะได้ cow
Here is your cow.
ไหน วู้ เข้าไปในคอกเลยเพื่อนเข้าไปในคอกเลย โอเคมันเข้าไปจริงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะลากคอกกูไปไหนเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มันลากไปทางฟาร์มอย่างนี้เลยเหรอผมอยากจะหล่อฮะ หล่อไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เอากูอยากจะได้ไว้สักกันนะ เฮ้ย girlfriend
Here is your human.
เอ้ยไม่ใช่ human เดี๋ยวกูขอ girlfriend
Hello world. No, seriously, where am I and who are you?
Hello world no see
I was just taking a nap and now I'm here. Explain.
อ๋อฉันเพิ่งหลับอยู่เมื่อกี้ฉันก็อยู่ที่นี่เลย อธิบายมาซะ
Wait, am I alive? This isn't another simulation, right?
What the fuck แล้วมาตามผมด้วยอ่ะผมอยากจะได้ army
Here is your tank.
เชี่ยกูขอ army เดี๋ยวกูเลยแทงกันนะไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวอีผู้หญิงนี่มึงหยุดตามกูดิฆ่าแม่งฆ่าไม่ได้ด้วยฮะชิบหายแล้วกูได้แฟนมาแล้วไปยิงได้ปะเนี่ย <laughs> โอเคผมอยากจะขอให้ nuke ได้ปะมันมีตรง nuke ทางด้านขวาผมขอได้ปะไม่ได้เชี่ยเอ้ยซอมบี้อ่ะซอมบี้
Here is your zombie.
มันจะกินผมปะเอ้ามันตามกูเฉยเลยอ่ะจะได้ดาบฮะ
Here is your sword.
Gimme gimme เดี๋ยวเวลาฆ่าคนนี้ เชี่ยใครมาขออะไรกันบ้างวะเนี่ยไอ้พวกนี้มันใช้พลังไปทางที่ไม่ดีฮะผมจะฆ่ามันให้หมดมานี่ไม่กูฆ่ามึงซะไอ้ดำ
Here is your star.
อีมันขอดาวเฮ้ยมานี่จะไปไหน <laughs> กูปืนยิงแม่ง ผมจะเล่นเกมนี้มันฆ่ากันได้วะถึงมันจะช้าก็เถอะผมอยากจะได้รถขอรถเร็วๆเลย
Here is your car.
ไหนเย็นขี้นี่มันโดมินิกโทเรโตรไปเลยตูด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 ผมอยากจะได้ผมอยากจะบินได้
Here is your fly.
ไม่ใช่ไฟแบบนี้ดิอ๋อกูได้แมลงวันมาแหมนึกว่าจะมาเอาเรื่องโถ่เอ้ยอะไรเพื่อนอะไรอะไร <laughs> กูขอบริการได้ปะอุ้ย
Here is your gun.
ไม่ใช่การแบบนี้จะได้ minigun ฮัลโหลเฮ้ยมันขอแบบว่าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอป้องกันว้าวเชี่ยมันได้อย่างนี้เลยเหรอแล้วมันจะอยู่นานป่ะมันอยู่ตลอดไปป่ะเฮ้ยมันอยู่ตลอดไปเลยเหรอ
Here is your noob.
นูบ <laughs> มันด่าผมว่า noob ไม่แน่เลยมันไม่ได้ขอ noob ขอวิ่งเร็วได้ปะ หุ้ย
Here is your speed coil.
Speed coil อ๋อขอให้อะไรวิ่งเร็ว โอ้โหมึงมันจะยุคไหนวะเนี่ย เชี่ยเอ้ย ผมบอกจะขอ กิงคองได้ปะ
Here is your gorilla.
ไม่ใช่กอริลลาอย่างนี้นี่มันกิงคอง <laughs> กอซิล่าได้ปะกันอะกอซิล่า เฮ้ยได้วะ
Here is your monster.
เชี่ย ผมอยากจะได้ลาวาได้ปะลาวา
Here is your volcano.
โอ้โหแม่งมันกูขอสิ่งอย่างหนึ่งมันให้อีกอย่างหนึ่งไม่กินนี่มันโคตรกวนตีนเลยอะอยากจะได้ sun ได้ไหม sun
Here is your sun.
โอ้โหแม่งมันซ้ำกับคนอื่นหมดแล้วอะ โถ่เอ้ย มันซ้ำกันหมดเลยอะ ผมขอโค้ดแล้วกันนั้น
Here is your horse.
โอเคเพื่อนไป I'm gonna take my horse to the hotel road โอ้โห กูขับไม่ได้ดิซ้ำ เชี่ยเอ้ย อ๋อ มันมีคอลเลกชันด้วยยัดเข้ โอ้แล้วคอลเลกชันอย่างเยอะ ผมอยากจะได้ Skibidi ได้ปะ Skibidi เฮ้ย
Here is your toilet.
<laughs> กูขอ Skibidi กูได้ toilet
Here is your monster.
ไอ้นี่มันเล่นจนมันเหลือพอแค่3ข้อเพื่อน มึงไต่ตองให้ดีนะเว้ย3ข้อเนี้ยชีวิตมึงอาจจะจบสิ้นเลยก็ได้นะ
Here is your gun.
ไอ้มันขอปืนอีกแล้วมันจะยิงคนอยากได้เกมแบบมีเกมไหม phone
Here is your telephone.
โอ้โห ใช้ phone ได้เป็นโทรศัพท์บ้านอะนะเกมมันค่อนข้างที่จะแห้งเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะฮัลโหล กูเขาไม่ใช้บทแล้วครับพอจะสองข้อเนี่ยกูขอมามันก็ไม่ตรงสักอันน่ะเอาเป็นว่าวันนี้มาคลิปมันสั้นแล้วกันกูไม่คิดว่าเกมมันจะแห้งขนาดเนี้ยเกมมันโคตรแห้งเลย กูไปขอดู keyword อื่นได้ปะ อันอื่นมันดูไม่น่าดีเท่าไหร่นะ แต่อันนี้มันไลท์60อันนี้มันไลท์79อ่ะลองดูแล้วกันนะกัน 7K damage พอๆกันเลยอะ nuke อะ ไม่มี nuke โอ้มันเหมือนกันเลย ก็วันนี้ถือว่ามาเป็นหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมกับเกม Wish for Anything กับอีกอันนึงก็คืออะไรวะ Wish Make a Wish เกมมันค่อนข้างแห้งอ่ะแล้วคือเมื่อกี้นี้คนกดไลค์ 60% ไม่เหลือ 59 แล้วอ่ะ เกมมันแห้งแล้วก็ไม่มีอะไรเลยตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้เอามาเผื่อคนอยากจะมาลองเล่นแล้วก็มาลองหา keyword ดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะมันมีแบบว่าคอลเลคชันให้เก็บค่อนข้างเยอะเลยนะบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่เจอก็ได้แบบว่าหาคำที่มันดีกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยก็ไปลองเล่นครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ กูแค่อยากจะได้สาว กูไม่มีสาวเลยซ้ำ